หมอจิรพลกุมพลมสูติแพทย์ประจำโรงพยาบาลนนทเวศสัญญาณเตือนคุณแม่ตั้งคันเสียงคลอดก่อนกำหนดจะมีอะไรบ้างเราฟังกันค่ะปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้คุณแม่คลอดก่อนกำหนดนะคะก็อย่างเช่นอายุค่ะคุณแม่ที่อายุน้อยมากๆเช่นน้อยกว่า18หรือว่าแม่ที่อายุมากเกิน35ก็จะมีความเสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนดมากกว่าคุณแม่อายุกลางๆนะคะ แล้วก็คุณแม่ที่มีโรคประจาตัวเช่นเบาหวานความดันอะไรเงี้ยก็จะมีสิทธิ์ที่จะคลอดก่อนกําหนดสูงสูงกว่าปกติเนาะแล้วก็การตั้งครรภ์ที่มดลูกมีการขยายขนาดที่ใหญ่กว่าปกติเช่นมีน้ำคั่มเยอะมากหรือว่าท้องแตกนะคะมันก็จะหนักใช่ไหมคะมันก็จะมีโอกาสคลอดก่อนกําหนดสูงหรือคุณแม่ที่มีปากมดลูกสั้นหน้าที่ของปากมดลูกเนี่ยเป็นตัวพยุงเพื่อให ลูกเนี่ยอยู่ในหมดลูกนานๆนะคะแม่ที่ปากมดลูกสั้นด้วยตัวเองหรืออาจจะสั้นจากการเคยทําหัตการเช่นตัดปากหมดลูกมากก่อนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะคลอดก่อนกําหนดได้ค่ะ <S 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 หลักๆก็จะมีปวดท้องถี่นะคะสม่ำเสมอทุก5-10นาที หรืออาจจะมีน้ําเดินเป็นน้ําใสไหลออกมาจากช่องคลอดหรืออาจจะมีมูกเลือดออกมาเลอะที่นอนเลอะเกงในค่ะก็ตรงไปตรงมานะคะอวัยวะของลูกก็ยังพัฒนาได้ไม่สมบูรณ์ดีไม่ว่าจะเป็นปอดนะคะถุงลมก็จะยังขยายได้ไม่ดีหัวใจก็ยังทํางานไม่ปกติอาจจะต้องได้รับการดูแลใกล้ชิดในบางคนเนี่ยอาจจะต้องผ่าตัดหัวใจด้วยซ้ํา แล้วก็มีปัญหาทางด้านลำไส้ติดเชื้อได้มีเลือดออกในสมองได้นะแล้วก็จอประสาทต,ตามีปัญหาได้แล้วก็เด็กที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยก็จะมีภูมิคุ้มกันต่ำกว่าปกติมีโอกาสที่จะติดเชื้อมากกว่าเด็กที่คลอดครบกำหนดแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีก็พัฒนาไปไกลมากแล้วค่ะคุณหมอ,อ,อคุณหมอเด็กเนี่ยสามารถดูแลทารก ที่คลอดก่อนกําหนดได้ดีกว่าเดิมมากเลยค่ะเพราะงั้นคุณแม่ถ้าเกิดเกิดปัญหาแล้วก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะสิ่งที่ทําได้ดีที่สุดนะคะก็คือรีบไปฝากท้องเนาะไม่ต้องคิดอะไรเลยให้คุณหมอเจ้าของคข่เนี่ยเขาช่วยประเมินความเสี่ยงให้ถ้ามีความเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกําหนดเนี่ยทุกวันนี้เราก็จะมีตัวช่วยหลายอย่างในการป้องกันไม่ให้คลอดก่อนกําหนดเช่นอาจจะมีเป็นฮอร์โมนนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง หรือว่าเน็บช่องคลอดมีห่วงที่ใส่ทังช่องคลอดเพื่อพยุงปากมดลูกเพื่อให้รับน้ําหนักดีขึ้นหรือบางคนเนี่ยก็จะใช้เย็บบริเวณ yeah, ปากมดลูกเลยด้วยซ้ำเพื่อให้มีความแข็งแรงอุ้มน้ำหนักลูกได้ดีค่ะเพราะงั้นไม่ต้องไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ